ดูเรื่องของระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาหน่อยวันนี้มีข่าวออกมาว่าหลายพื้นที่เริ่มทรงตัวแต่หลายพื้นที่อ่วมเหลือเกินนะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่อ่างทองกันหน่อยที่อำเภอไชโยนะที่นี่นะคะคุณผู้ชมคะน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันทะลักคันกั้นน้ำริมถนนสายบ้านรีมหานามล่าสุดนะคะคุณผู้ชมดูกระแสน้ำที่มันแรงขนาดนี้นะไปกัดเซาะคอสะพานข้ามคลองชลประทานใกล้ขาดค่ะโอ้โหกิ่วมากนะตอนนี้นะคุณผู้ชมนะน้ำเนี่ยทะลักลงที่คลองบางศาลาซึ่งก็เป็นจุดกลับรถใต้ถนนสายเอเชียน้ำมันก็สูงกว่าเป็นเมตรเลยนะคะบางจุดนี่เป็นเมตรครึ่งนะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ต้องปิดจุดกลับรถนะคะเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็ประกาศเตือนชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำบอกให้รีบขนของขึ้นสู่ที่สูงขณะที่ชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะคะเอาสิ่งของมาอยู่ที่ถนนสายเอเชียเรียบร้อยแล้วอพยพออกมาจากบ้านนะคะเพราะว่าน้ำท่วมบ้านเนี่ยสูงกว่าเมตรครึ่งอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ น้ำท่วมในจุดนี้นะคะทำให้พื้นที่ที่ตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยเกิดความชุลมุนวุ่นวายค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันมาที่สะพานข้ามคลองชลประทานซึ่งก็เป็นจุดคันดินกั้นน้ำทรุดตัวพังเป็น10จุดนี่นะคุณผู้ชมคะนี่มารวมตัวกันแบบนี้นะคะแขวงทางหลวงอ่างทองเนี่ยเขาก็รีบเอารถขุดตักรถแบ็คโฮเนี่ยนะคะรวมถึง barrier คอนกรีตมาเสริมแนวป้องกันน้ำแต่ชาวบ้านเขาไม่พอใจค่ะถึงขั้นที่ว่า ไปล้อมรถแบ็คโฮเพราะชาวบ้านบอกว่าบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นเมตรแล้วชาวบ้านเนี่ยคือเขาลำบากมากเจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยระบายน้ำลงคลองชลประทานยังทำแนวกั้นน้ำอีก ทำเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อเลยว่าน้ำที่ท่วมสูงอยู่ข้างในมันจะยิ่งท่วมหนักไง ไปบล็อกน้ำไว้แบบนี้เนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้นะนายอำเภอไชโยต้องเข้าไปอธิบายถึงความจำเป็นแต่ชาวบ้านไม่ยอมค่ะไปล้อมรถแบ็คโฮแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ช่วยกันรื้อคันดินสุดท้ายนายอำเภอต้องยอมเปิดจุดระบายน้ำบางส่วนให้กับชาวบ้านไม่งั้นเขาบอกเขาไม่กลับนะเขาจะล้อมอยู่แบบนี้คุณผู้ชมคะแล้วก็แจ้งกรมทางหลวงให้วางแนว barrier เป็นบางจุดในการชะลอน้ำสุดท้ายเคลียร์กันได้นะคะชาวบ้านก็พอใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ยังอยู่ที่อ่างทองคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะที่วัดแห่งหนึ่งวัดนางเล่วบางทีฉันไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะทางกู้ภัยเนี่ยนะคะต้องเอาเรือท้องแบนเนี่ยเข้าไปเคลื่อนร่างของคุณยายคนหนึ่งคุณทองสุข พุ่มกันเกลานะคะคุณยายเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่4ตุลาคมญาติเนี่ยนำร่างมาสวดอภิธรรมที่วัดวันนี้ต้องเผาศพละนะแต่น้ำมันสูงกว่า2เมตรค่ะทำยังไงต่อนี่คุณผู้ชม
ครับ
ต้องเอาเรือนะคะเอาเรือมารับศพออกจากศาลาการประเรียนไปฌาปนกิจที่เมรุ ค่อนข้างทุลักทุเลแล้วคุณผู้ชมดูนะไม่ใช่แค่น้ำท่วมแต่ฝนยังตกกระหน่ำลงมาอีกด้วย คือร่มก็ต้องกางนะคะแล้วเรือเนี่ยก็ต้องล่องกันไปจากศาลาการประเรียนไปถึงที่เมรุเผาศพ ค่อนข้างลำบากลำบนจริงๆนะคะหนักจริงๆนะคุณผู้ชมนะส่วนที่อำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะคะเขาเริ่มจะผ่อน การระบายน้ำนะที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยนะคะก็ทำให้น้ำในแม่น้ำในพื้นที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มทรงตัวที่ผ่านมาชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกปีนี้น้ำท่วมไม่นานค่ะแต่เสียหายหนักมากเลยเพราะว่า2 สัปดาห์ก่อนที่น้ำจะขึ้นวันละเมตรเนี่ยนะคะน้ำในเวลากลางคืนมันมาเร็วมากมาเร็วมาแรง แล้วท้ายที่สุด เก็บของไม่ทันคุณผู้ชมคะท่วมลอยคอกันแบบนี้เลยนะที่ขาดแคลนตอนนี้ขอหน่อยได้ไหมอยากได้ห้องน้ำสำเร็จรูปเพราะว่าบ้านหลายหลังเนี่ยถูกน้ำท่วมชั้นล่างและทำให้เข้าห้องน้ำกันไม่ได้ มันเป็น หนึ่งในกิจวัตรทุกคนต้องทำไงใช่ไหมต้องขับถ่ายอ่ะ ไม่มีส้วมให้เข้าแล้วทำยังไงอ่ะขอห้องน้ำสำเร็จรูปมาหน่อยเถอะในช่วงเวลานี้นะคะ ที่อยุธยาต่อนะคะวันนี้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ลงพื้นที่ตรวจ คันป้องกันน้ำท่วมแบบพับเก็บได้นะแล้วก็ไปตรวจสถานการณ์น้ำที่วัดกษัตราธิราชวรวิหารนะคะรวมถึงพื้นที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามที่อยุธยาไปตรวจสอบความแข็งแรงของคันป้องกันน้ำที่ตั้งเอาไว้ตอนนี้ค่ะยืนยันว่ายังใช้การได้ดีนะคะคันป้องกันน้ำ ชนิดพับเก็บได้เนี่ยเอาแนวคิดมาจากการ ที่ต่างประเทศเขาทำกันนะคะเอามาลดบทบังทัศนียภาพคือให้ทัศนียภาพมันยังดูสวยงามอยู่ไงนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีในช่วงน้ำหลากนะคะโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมสูงขึ้นมากนะคะ
ครับ ครับ ส่วนที่นนทบุรีครับที่นนทบุรีต้องช่วยกันกรอกกระสอบทรายกันน้ำท่วมนะครับเพราะระดับน้ำเนี่ยมันขยับปรับเพิ่มขึ้นนี่ครับมีทั้งกอรมนจังหวัดพากำลังพลมามีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรีมาช่วยกันเพื่อที่จะกรอกกระสอบทรายเตรียมไว้ถ้ามีใครร้องขอจะเอาไปแจกทันทีนะครับนอกจากกระสอบทรายแล้วอีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือกำจัดผักตบชวาที่ขวางทางระบายน้ำลำคลองตาชมหลังจากทางผู้ว่านนท์นะครับแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำรวมถึงบ้านเรือนริมน้ำให้ย้ายข้าวของขึ้นที่สูงนะครับเพราะว่าระดับน้ำเจ้าพระยาอาจจะสูงจากการเพิ่มการระบายน้ำและอีกส่วนที่สำคัญน้ำทะเลหนุนนี่แหละนะฮะ
นะช่วงเวลานี้นะคะใครที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลฟังข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบถ้าทางที่ดีอย่าเพิ่งไว้วางใจเก็บของขึ้นสู่ที่สูงก่อนนะคะ
ครับ ครับ